นี่ไงมาได้ยืมคนอยู่เป็นยืมไม่โกง
สวัสดีครับ วันนี้
ว่าอีใต้ได้แล้วว่าไปวนให้เดี๋ยวเดี๋ยว
จะมาไลฟ์สดนะครับ
โอ้ย
เราจะมา present กัน
หาคนกัน
สินค้านะครับ เป็นสินค้าพระเครื่องนะครับ ที่อยู่ในคลังสินค้าของเราตอนนี้ณปัจจุบันนะครับ
ไปทำไมนะ โอ้ยแต่ นายาไม่ได้วนที่กันหรอกมั้งเลย ตาสุภาพกัน
เป็นสินค้า
อืม
ของสายบุญนะครับ สายบุญนะครับ สายบุญที่มีแรงจิตศรัทธานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องชนิดไหนก็ ผม ยินดีนำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องแบบไหน อันนี้เป็นสินค้าแบบ มาจากโรงงานนะครับที่ ว่าผ่านพิธีไหมก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ แล้วแต่แรงศรัทธาแล้วก็แรงบุญจะเหนี่ยวนำท่านนะครับ ว่าท่านจะศรัทธาแบบไหน คิดยังไง ก็ผมก็แนะนำได้แค่ความรู้สึก ความคิดเห็นแล้วก็ อารมณ์นะครับ ที่จะใช้ร่วมกับท่านได้ ไม่ว่าจะเป็นการ บูชา พญานาคนะครับผม ชอบแบบไหนก็นี่เลยครับ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมค่าจัดส่งก็ สามสิบบาท เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ สนใจไหมครับ อ่า อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นบ่วงพญานาค บวกค่าจัดส่งสามสิบบาท สนใจไหมครับ อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท บวกค่าจัดส่งสามสิบบาท หนึ่งร้อยแปดสิบบาท สนใจไหมครับ เป็นตะไคร่นะครับ ผมขายสินค้า ด้วยราคาและอารมณ์ การแนะนำของผมจึง หากใครสนใจสินค้าสามชิ้นนี้นะครับ ผมจะ จะส่งไปให้ด้วยการ ผ่านกระบวนการจัดส่งสินค้าของผมเอง และ หากท่านใดต้องการให้ทางร้านปลุกเสกให้ก็ สามารถขอเพิ่มเติมมาได้ เดี๋ยวผมจะพาไป ให้พระอาจารย์ของผมหรือพระที่ผมสนิทหรือพระที่ผมศรัทธานะครับ ด้วยความรู้สึก ศรัทธาด้วยการให้ พระ สวด ยัด แล้วก็เปิด แล้วก็เป่า แล้วก็อัดพลัง ด้วยความรู้สึกของผมด้วยการที่ว่า ปลุกเสกนะครับ ผ่านพิธีไหมก็ผ่านพิธีด้วยการผมจะพาไป ก็ต่อเมื่อ ลูกค้าสนใจ สินค้านะครับ ขอบคุณครับ